ตอนนี้นะคะเลื่อยยนต์แบรนด์ Black Bull กระทิงดำนะคะเขาปรับราคาลดลงมาแล้วนะคะ ถูกสุดในรอบของหลาย ๆ ปีเลยนะคะ ตั้งแต่จำหน่ายมา เดี๋ยวหนูบอกราคาแต่ละรุ่นกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องลุ้นเนาะราคานะคะตอนนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่รุ่น 5200 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลานหนักนะคะ มี 2 สีนะคะ สีส้มขาวกับสีดำขาวนะคะ ตัวนี้เป็นลานดึงหนักรุ่น 5200 ราคา 2,400 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รุ่น 5200 ลานดึงเบานะคะ สตาร์ทง่ายนะคะ มี 2 สีค่ะ สีส้มเทาและสีดำเทานะคะ ตัวนี้ราคา 2,400 บาทเช่นกันค่ะ อ่ะค่ะ ขยับขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นรุ่น 5800 นะคะ หรือ 58E นะคะ มี 3 สีครบเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ สีดำแดงนะคะ รุ่น 58E ตัวนี้เป็นกลองพลาสติกนะคะ ตัวต่อมาค่ะ 58E สีดำเขียวนะคะ ตัวต่อมาค่ะ 58E สีส้มเทานะคะ ราคานะคะ 2,650 บาทนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ 2,690 บาทนะคะ รุ่น 58M ค่ะ ตัวนี้สีเขียวเทานะคะ แล้วก็จะมีสีดำด้ามจับเขียวนะคะ เป็นกลองกระดาษนะคะ แบบเดียวกับรุ่น 6,000 นะคะ ตัวนี้นะคะ 2,690 บาทเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะรุ่น 58N3 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกลองกระดาษเช่นเดียวกันนะคะ ราคามี2สีค่ะ สีดำส้มและสีส้มเทานะคะ ราคา 2,690 บาทเช่นกันค่ะ ขยับขึ้นมายังเป็นรุ่น 5800 อยู่นะคะ แต่เป็น 58M นะคะ สีดำด้ามจับแดงนะคะ ตัวดังในตำนานนะคะ แล้วก็สีแดงเทานะคะ ตัวดังในตำนานเช่นกันนะคะ 58 รุ่นแรกนะคะ 2,690 บาทเช่นกันค่ะ ตัวท็อปตัวสุดท้ายเลยนะคะ กลางๆตรงนี้นะคะ หนูขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ รุ่นท็อปตัว 6,000 ตัวแรงตัวเด็ดของเรานะคะ ราคา 2,990 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาที่แจ้งนะคะ หนูส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะคะ โปรแรงนะคะลดราคาถูกสุดๆแล้วนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสั่งซื้อนะคะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์เดิมได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ มีทุกรุ่นทุกสีเลยนะคะ ราคาตามนี้เลยนะคะ ไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้ายังแกะพัสดุดูก่อนชำระเงินได้นะคะ ท่านใดกลัวไม่ตรงปกนะคะ แกะดูได้เลยค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะลดแล้วนะคะลดจริงโทรสั่งได้เลยค่ะ